สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นิ้ง กุลสตรีควงสามีทำบุญหลังมาพักผ่อนที่ทะเลเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังอย่างนิ้ง กุลสตรีเข้ารักษาอาการป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องโดยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจโรคพบไวรัสแอบแฝงทำให้ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดซึ่งอดีตนางเอกสาวใจสู้และออกมาอัปเดตอาการเป็นระยะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นิ้ง กุลสตรีได้ออกมาโพสต์ข่าวดีด้วยการโพสต์ภาพคู่สามีด้วยใบหน้ายิ้มแย้มริมทะเลพร้อมระบุว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านหลังที่สองแสนอบอุ่นนานถึงสองเดือนตอนนี้กลับมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านแต่ขับรถผ่านบ้านมาทะเลยังไงก็ไม่รู้ดีใจที่สุดขอบคุณทุกกำลังใจของทุกคนที่ให้นิ้งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะรักรักกอดกอดแน่นๆทำเอาชาวโซเชียลต่างมาคอมเมนต์ดีใจกันใหญ่และล่าสุดสาวนิ้งก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่สามีขณะที่ไปพักผ่อนและไปทำบุญโดยระบุว่า We do meritable thing in order to get positive or good karma for ourselves at the temple nearest the hotel. Good when make merit or a hen I do good things. อยู่โรงพยาบาลนานไม่ค่อยมีโอกาสทำบุญมาทะเลเลยได้มีโอกาสถวายสังฆทานผ้าไตรและยาให้หลวงพี่พรมน้ำมนต์แล้วชื่นใจสาธุโดยหลังจากที่เธอโพสต์ออกไปชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอาทิเช่นขอให้พี่นิ้งหายป่วยไวๆขอให้แข็งแรงขึ้นทุกๆวันเลยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายไวๆนะคะขอให้แข็งแรงในเร็ววันนะคะบุญรักษาค่ะชาวเน็ตกล่าวทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวนิ้ง กุลสตรีหายเร็วๆนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ